กมนี้เล่นเป็นไคโดโร่นะครับ ก็เดี๋ยวคุยกันก่อนนะว่าไคโดโร่เนี่ยหลักๆว่ามันมีตัวที่แพ้อยู่คือแชงเขียวกับโรเจอร์นะครับ แต่ถ้าเกมไหนไม่มีเช่นอย่างเกมเนี้ย ไม่มีเลยอ่ะ สบายครับ <laughs> ตรงๆเลย คือถ้าใครมานี่คือแบบอยู่แบบยาวๆอ่ะ เอาแล้วลงมาโดนทำไมวะเนี่ย โอ้ยตีเลยตีเลย อยากตีตีเลย <laughs> อยากตีตีเลยโซโล คือถ้าเจอโซโลเราไม่ต้องอะไรกับมันมากเลยก็ได้นะ สบายสบายอ้าวอยากตีตีไป <laughs> ตีไปเลย เอาเลย เต็มที่ เอาดิ อ้าวตีมา ตีมา เนี่ย ตีแค่นี้พอครับโซโลสบายครับสบาย คือโซโลนี่มาเล่นกับไคโดนี่ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะ ไม่ควรอ่ะ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยอ่ะ มาเล่นกับไคโด คิดอะไรเนี่ย เห็นปะตีมันเลื่อนไม่ลดไง ประเด็นน่ะ อ่ะ ปล่อยเพื่อนเล่นนะ ผมลงไปไอ้นี่ดีกว่า โอเค เกือบ นิดเดียว เกือบ ปึ๊บ โอ้โห ติดบูทแล้วแรงว่ะ ไม่น่าทันด้วย ไม่ทัน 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 เสียดาย เมื่อกี้ที่ตายเพราะว่าติดบูทนะ ถ้าไม่ติดก็ตีไม่เข้านะครับ เหมือนเดิมนะ แต่อย่างโซโลอ่ะ เล่นเราไม่ได้เลยเห็นป่ะ นั่นแหละ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ ยังไม่ค่อยได้เก็บสแต็กเลยนะ ธงตรงนั้นโดนใช่ไหม แล้วตรงกลางต้องเติม อ๋อ เติมแล้ว โอเค ไปเลย ไปอยู่กลางนะ อยู่ยาวเลยนะ ได้ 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 โอเค เมื่อกี้บุ๊กสตันไปละ โห น่าไปอยู่จังวะ น่าอยู่มากอ่ะ น่าอยู่ตรงหน้าบ้านเขาอ่ะ <laughs> ถามบอกว่าเนี่ย 1 2 3 โอเค มันก็ถึกของมันน่ะนะ ถ้าไม่เจอแชงกับนั่นแหละ หลักๆมันมีเท่านี้แหละ อ๋อ ติดช็อต เอเนล เอเนล <laughs> โดนเหรียญเอเนลไป ติดช็อต ปึ๊บ โอเค โห เสียดายอยากได้ว่ะ เอ้า โห ลืมดูข้างหลัง ตายเลย ลืมดูหลัง โอเคก็เอาเท่าที่ทำได้แล้วกันนะตอนนี้คงจบเกมแหละเพราะว่ามัน อ่ะตามหน้างานไปแต่คะแนนดูดิ 6-7 พันอ่ะมันนะเกมนี้เล่นเป็นไคโดโร่นะครับEX ละกันนะก็เรียกง่ายๆว่าถามณ patch ปัจจุบันเนี่ยมันเล่นได้ไหมก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ เล่นได้ครับเล่นได้แต่ทีนี้มันต้องดูสมมุติว่าถ้าเราเจอไคโดโร่เฮ้ยพูดผิดเจอไคโดวิ่ง คำแนะนำนะครับถ้าไคโดวิ่งมันโดดมาหาเราเนี่ยคำแนะนำเดียวเลยนะ ไปธงอื่นเลยครับและพยายามอยู่ในธงให้เกรดธงมากกว่า 80% นะครับอันนี้คือย้ำเลยถ้าเจอไคโดวิ่งนะไปอยู่ธงให้ได้มากกว่า 80% จากนั้นค่อยใช้ skill 1ตอนที่ไคโดวิ่งจะทำการตีเราปกติอ่ะที่มันตีเราออกนอกธงอ่ะนั่นแหละมันจะเป็นการยื้อเวลาได้นะครับ ก็หลักๆถามว่าเล่นได้ไหมหรอ patch นี้เล่นได้ครับเพราะเจอโซโลตีเรายิ่งตีเลือดยิ่งเด้งด้วยครับเพราะว่าแต่ว่าทีนี้ต้องเติมเกรดธงก่อนนะ หลักๆของมันคือตรงนี้ครับเห็นป่ะทุกครั้งที่ฟื้นฟูเกรดสมบัติเนี่ยเนี่ยมันจะเพิ่มตรงเนี้ย พลังป้องกันนี่เห็นไหมป่ะ 10% เนี่ย หรือคร่าวๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเติมให้ได้3เกรดธงถ้าครบเนี่ยโซโลตีต่ำ500ครับคือต่ำมาก ฆ่าไม่ได้นั่นเองนะก็สำหรับ patch ปัจจุบันคือเล่นสบายนะถ้าถามผมนะมีอย่างเดียวคือไคโดวิ่งธงต้องมากกว่า 80% ถ้าต่ำกว่านั้นไปธงอื่นและเติมให้มากกว่า 80% จากนั้นค่อยเล่นได้ นี่แหละคือคำตอบของไคโดโลสำหรับแผ่นนี้ เล่นได้เลยครับรับมือได้แทบทุกตัวเพราะว่าสมมติ ถ้ามีแชงค์เนี่ยส่วนใหญ่โซโลจะมาช่วยเติมอยู่แล้วดังนั้นถ้าแชงค์ไม่มีฮาคิก็จบนะครับโซโลเจอร์แทบไม่เจออยู่แล้วเพราะว่าเล่นลำบากมากๆนั่นเองนะก็เป็นดังนี้แล้วกันเนาะสำหรับไคโดเล่นได้ครับเล่นได้ส่วนเหรียญ ผมต้องคุยก่อนนะ patch ปัจจุบันเนี่ยส่วนตัวผมจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแต่ว่าเป็น เซตนี้ ส่วนตัวผมจะเปลี่ยนเป็นเซตนี้แต่ประเด็นคือว่ามันยังไม่มีออฟเหรียญ ยังออฟเหรียญยังไม่มีนะครับถ้ามีก็คงเปลี่ยนเซตนี้แหละ3เอเนลคงไม่น่าได้ใส่นะครับเอาเป็นดังนี้แล้วกันเนาะจะใส่3เอเนลก็ได้หรือว่าจะใส่ เป็นพวกเซตนี้ก็ได้เนี่ย ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมไปเน้นที่ skill ย่น 30% แล้วไง นี่แหละแล้วก็กะทำแบบโจมตี4ช่องเกาะ4ช่องแล้วก็เลื่อน1ช่องนะครับส่วนในเซตนี้คือเลือด4เกาะ4ตี1มันเบาครับ นั่นแหละคำแนะนำก็คือไปใส่ประมาณนี้ดีกว่าเนาะตี4เกาะ4เลือด1นะครับเป็นประมาณนี้เนาะ